เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์อีกอันหนึ่งซึ่งทางทีมข่าวช่อง8เราติดตามขอย้อนภาพกลับไปหน่อยได้ไหมพ่อหนุ่มคนหนึ่งอ่ะแกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมฮะแกขับรถมาแล้วเข้าใจว่าลุงแกยิงผิดคันลุงอาจจะไปโดนคนอื่นปาดมาก่อนชื่อว่าลุงสิทธิชัยแล้วปรากฏว่าน้องคนนี้แกขับรถตามหลังมาแล้วกล้องในรถของน้องเนี่ยมันสามารถบันทึกเสียงได้อยู่ๆรถลุงเนี่ยเหมือนขับขนาบแล้วยิงใส่น้องแล้วน้องอุ๊ยผมโดนยิง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลองดูคลิปนี้ก่อนนะฮะและเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเปิดคลิปนี้ขึ้นมาเลยฮะ
ขอตังค์กินกาแฟหน่อยได้ไหมเอา รถเก่งคันนี้มันเครียดนะพี่มันเครียดรถพ่วงออกตัดหน้ามัน เฮ้ยพี่โดนยิงว่ะ พี่โดนยิงว่ะ
ชมครับและหลังจากนั้นน้องคนเจ็บเขาอัดคลิปคุณผู้ชมดูคลิปหน่อยนะฮะเปิดคลิปต่อมาเลยครับทีมงานฮะ
ครับเขามีปัญหากับคนอื่นแล้วทีนี้เขายิงคนผิดนะครับ
เป็นคลิปที่คนเจ็บเนี่ยเขาเดินแล้วก็โชว์แขน แล้วก็บอกเนี่ยลุงมายิงผมได้ยังไง ลุงไปทะเลาะกับอีกคันหนึ่งดูนะฮะ
เลิกเสื้อแขนเสื้อให้ผมหน่อย เขายิงผมนะครับ ยิงแขนนะครับทะลุเลย ให้พี่เลิกขึ้นอีกหน่อย ผมวิ่งของผมไม้ปกตินะครับ เขาน่าจะมีปัญหา
ผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นน้องคนเจ็บคือน้องธวัชชัยวัย
ผมวิ่ง
25 ปีเขาก็ถ่ายในรถของเขาเลือดกระจายเต็มเลยนะฮะแล้วก็บอกนี่คือรถของคุณลุงคือเก๋งดำและนี่คือรถเขาดูนะฮะลองฟังเสียงนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับลูกปืน ผมโดนยิงครับ โอ้โห โอ้โหแบบ ผมเนี่ย งงมากเลยครับ ผมวิ่งรถผมมาปกติครับ นี่ครับลูกปืน
หลังจากนั้นน้องเนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งน้องนั่งลงกับพื้นแล้วน้องก็ช้อนกล้องเนี่ยถ่ายตาลุง
นี่ครับลูกปืน
แล้วก็เหมือนกับนั่งรอตำรวจเนี่ยนะฮะนี่คือน้องนะฮะ
ฝั่งนี้กับลูกฝั่งนี้นะครับ เห็นบอกเป็นตำรวจเกษียณด้วย ยกแขนไม่ขึ้นเลย น่าจะ ไม่จบกันง่ายๆครับ โหเราทำงานสุจริตแบบนี้แย่เลย
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์นี้เนี่ยฮะโอ้ย
สวยมาก
วันนี้ช่อง8เราตามเรื่องนี้
ใช่ครับพี่
ค่ะ
เพราะคำถามก็คือลุง ในรถเนี่ยของน้องคนเจ็บเนี่ยคือน้องชื่ออะไรนะ
ธวัชชัย
น้องธวัชชัยคุณผู้ชมสังเกตไหมตอนแรกน้องธวัชชัยแกก็เหมือนกับแกเมาส์อยู่คนเดียวอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยดูขับปาดกันใช่ไหมเหมือนกับลุงแกโมโหรถคันนี้สักพักหนึ่งใครจะคิดว่าไอ้รถคู่กรณีลุงมันไปแล้วแต่ลุงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นลุงยิงใส่รถน้องซึ่งมันก็ไม่ใช่สเปคเดียวกับรถที่ลุงมีปัญหา คุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้นบอกอุ้ยตายแล้วโดนยิง ล่าสุดกลับมาตรงนี้ก่อนฮะหลังจากเมื่อวานเรานำเสนอไปคุณผู้ชมฮะตำรวจไปคุมตัวคุณลุงสิทธิชัยมาแล้วสภ.
ค่ะ
ปักธงชัยขอดูคุณลุงหน่อยได้ไหมน้องนุ้ยมาติกาบอกลุงนี่ฮะ ลุงไปยิงคนทำไมอ่ะ มีเสียงตอนน้องนุ้ยถามแล้วนักข่าวเราก็ถามบอกลุงเขาขับยั่วลุงเหรอลุงพยักหน้าไหนลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ
ลุง วันนั้นน่ะไอ้รถพ่วงมันทำอะไรเราอะลุง
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจะให้ปาก
เหรอคะ แล้วมันได้ยั่วโมโหเราไหมลุง ยั่วโมโหเรากี่ครั้งอะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
อืม มันได้ขับจี้ท้ายเราด้วยไหมคะลุง
มีคลิปครับ
เออมีคลิปใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วได้มีการพูดท้าทายกันไหมคะ
ไม่มี
อืม
มานี่คือคุณลุงเองก็บอกว่าเหมือนกับลุงก็มีคลิป
อืม
แต่ทั้งหมดนี้ยังไงการยิงยังไงก็ผิดนะฮะเพราะน้องบอกว่าตอนที่ผมมีคลิปจากกล้องหน้ารถลุงมีเรื่องกับรถบรรทุกคันอื่น
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ใช่รถผม นี่ฮะล่าสุดเนี่ยคุณลุงก็ยอมรับว่าแกมีเรื่องกับรถบรรทุกจริงเพราะก่อนหน้านี้คู่กรณีแกเนี่ยขับปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็จี้ท้ายหลังจากนั้นแกก็เลยหยิบปืนเนี่ยยิงใส่ แต่เนื่องจากตอนนั้นจำรถคู่กรณีไม่ได้ อันนี้ทางตำรวจบอกแกก็เลยอาจจะยิงผิดคัน
อืม
โอ้โห เป็นข่าวเคราะห์ของน้องจริงๆเลยอะ
อืม
แล้วดันบังเอิญครั้งที่น้องกำลังพากอยู่ด้วยว่าลุงกำลังขับเหมือนกับมีเรื่องกับรถคันหน้า
ค่ะ
แล้วจำไม่ได้จริงๆเลยเหรอ คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เราก็เลยไปหาน้องธวัชชัยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เราก็บอกธวัชชัยน้องไม่ใช่คู่กรณีลุงใช่ไหมเพราะลุงแกพยักหน้าแกบอกไอ้เนี่ยมันขับไม่ดีน้องธวัชชัยว่ายังไงวันนี้
คือน้องธวัชชัยยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่รถคันที่ลุงต้องการจะยิงที่เขามีเรื่องกันเนี่ยนะคะเนี่ยโดนยิงที่แขนก็ต้องมีการเข้าเฝือกอ่อนเอาไว้เหมือนกันคือธวัชชัยเขาบอกอย่างนี้เอาประเด็นแรกเลยพี่รถที่เป็นคู่กรณีกับคุณลุงเขาเป็นรถพ่วงแต่รถผมกึ่งพ่วงคือคนละแบบกัน
แต่ก็คล้ายป่ะ
แต่มันอาจจะคล้ายกันใช่
มันอาจจะคล้ายนะฮะ
คือน้องธวัชชัยเนี่ยเล่าบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยเขาออกจากบ้านที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจะไปที่จังหวัดปราจีนบุรีไปขึ้นเหล็กแล้วก็ขับเส้นนี้เขาเห็นแล้วแหละว่ารถพ่วงคันที่เป็นคู่กรณีเนี่ยมีการขับบี้กับทางด้านของรถเก๋งของคุณลุงเนี่ย2 กิโลเมตรปาดกันไปปาดกันมาปาดกันไปปาดกันมาแล้วรถน้องธวัชชัยเนี่ยตามหลังอยู่แต่จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางด้านหลังจากรถคู่กรณีปาดแซงหน้ามาแล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่รถคู่กรณีรถพ่วงอ่ะเขาชิดซ้ายแล้วลุงอ่ะขับแซงขึ้นไป
อ๋อ
ปรากฏว่าลุงน่ะเลยเข้าใจผิด
เพราะรถน้องตามหลังมาพอดี
ว่า ใช่เพราะรถน้องตามหลังมาลุงก็เลยชิดซ้ายไงคะแล้วพอน้องขึ้นมาปั๊บลุงก็เลยปั้งยิงออกมาเลย
ซวยเลย โอ้โห พูดง่ายคือไอ้คันที่กวนประสาทลุงอ่ะมันไม่ขึ้นมาแต่ไอ้คันน้องดันคล้ายดันขึ้นมา
ชิดซ้ายไปก่อน ใช่ ใช่
โอ้โหจังหวะชีวิต
เนี่ยค่ะเนี่ยเมื่อกี้รถพ่วงเมื่อกี้แล้วเนี่ยลุงชิดซ้ายพอน้องขึ้นมาปั๊บลุงเลยเข้าใจว่าอ๋อรถน้องนี่คือรถพ่วงที่บี้กันไปปาดกันไปปาดกันมาใช่ไหมก็เลยยิงปั้งไปเลยค่ะ
แล้วน้องทำมาหากินน่ะต้องมารับกระสุนของคุณลุงฟังเสียงน้องเปิดใจเนี่ยฮะ
ใช่
อย่างเงี้ยครับแล้ว ผมก็เห็นเหตุการณ์ตลอดนะครับที่เขาทะเลาะกัน ทีนี้ผมก็วิ่งไปปกติผมก็นึกว่าเขาไม่มีอะไรแล้วผมก็วิ่งตามเขาไปปกติผมก็ไปตามเขาทันเขาก็ชะลอรอผม ชะลอไม่ได้ชะลอรอผมหรอกเขาก็ชะลอรถผมก็วิ่งตามเขาไปทันปุ๊บ แล้วทีนี้ก่อนที่เขาจะแอบซ้ายยิงผมก็แซงรถน้ำมันก่อน แซงรถน้ำมันไปปุ๊บ แล้วเขาก็แอบซ้าย ผมก็ขี่แซงขึ้นไปปกติก็ดังเสียงดังปึ๊กเหมือนก้อนหินกระเด็นใส่รถนะครับ ก็คือดังดังปุ๊บผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นโดนยิงหรืออะไร นี้ผมก็ขับไปได้สัก ไม่ไกลมากก็มองก้มมองแขนนะครับพอผมจับพวงมาลัยข้างซ้ายผมก้มดูแขนเห็นเลือดไหลผม ก็เลยว่าเอ้าผมโดนยิงนี่ว่ะผมก็เลยบอก ผมโดนยิงผมโดนยิงอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็พยายามเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดซ้ายเบียดขวาไม่ให้เขาแซงก็กลัวเขาหนีเหมือนกัน อย่างเงี้ยพอลงมาปุ๊บผมก็ถามพี่ พี่ยิงผมทำไมผมก็ถามเขาพี่ยิงผมทำไมเขาพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่าเขาโมโหเขามีปัญหากับรถบรรทุกผมก็บอกว่าพี่คันที่ว่าพี่มีปัญหากับรถบรรทุกอ่ะมันไม่ใช่ผมนะก็คือรถอีกคันนึงผมก็พูดไปอย่างงี้ครับ แต่เขาก็ ไม่มีคำขอโทษให้ผมเลยนะก็คือผมลงไปผมก็
อย่างที่บอกลุงไม่ขอโทษสักคำนะครับคุณผู้ชมฮะ โดนจับกุมดำเนินคดี